เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติโรงพยาบาลเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
นางสาวสุนารี เนาสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาล โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย สำเร็จการศึกษา ปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประกาศนียบัตรวิชาชีพการพยาบาลและผดุงครรภ์ วิทยาลัยพยาบาลสุรินทร์
กาสนียบัตรการสอนการพยาบาลในคลินิก จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดล ประกาศนียบัตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการบริหารการพยาบาล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และประกาศนียบัตรนักบริหารการพยาบาลระดับสูง สถาบันพระบรมราชชนก ตลอดระยะเวลาการทำงาน สี่สิบ ปี ท่านทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตริตาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญจักรพรรดิมาลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประถมมาภรณ์มงกุฎไทย นายวิจิตรวรเลิศ ช่างประปาระดับชสาม หัวหน้างานซ่อมบำรุงโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย จบการศึกษา ประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุคมนาคมแบบสังเคราะห์ความถี่ ประกาศนียบัตรการผลิตประปาและระบบน้ำเสีย ประกาศนียบัตรการฝึกฝีมือแรงงานจากกรมพัฒนาฝีมือ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาก่อสร้าง จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัย ท่านเป็นคนขยัน อดทน เป็นที่รักของน้องๆ ไม่ว่างานซ่อมจุดไหนมีปัญหา ก็สามารถสอนและให้คำแนะนำกับทีมของน้องๆได้ทันที จนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก นายอวยชัยมากมูล พนักงานกายภาพบำบัดระดับสสอง ปฏิบัติงานที่งานสนาม กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี และท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นห้าเบญจมาภรณ์ นางมะลิทุมพัฒน์ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง จบการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ท่านเป็นคนอัธยาศัยดี ยิ้มง่าย มุ่งมั่น ใส่ใจในความสะอาดของเครื่องมือทุกชิ้น เพื่อความปลอดภัยในการให้บริการแก่ผู้ป่วยห้องผ่าตัด ท่านปฏิบัติงานที่หน่วยจ่ายกลาง กลุ่มงานการพยาบาล โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย ท่านทุ่มเททำงาน จนได้รับคัดเลือกเป็นลูกจ้างดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
หน้าที่จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบ จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้อย่างดีที่สุด ไม่ว่าเราหรือน้องๆจะถูกบรรจุให้ปฏิบัติงานที่ใดหรือถูกปลูกไว้ที่ไหนก็ตาม ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงาน จงทำทุกอย่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จงเติบโตอย่างงดงามและภาคภูมิใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราได้ผลงานที่ดี และจะเป็นเครดิตของตัวเองที่จะสั่งสม ซึ่งใครๆก็สร้างแทนเราไม่ได้ค่ะ
ก็ถ้ามีปัญหาก็ช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าถ้าเราไม่ช่วยกันมันก็ปัญหาจบ ก็ พยายามช่วยกันครับ จะได้แก้ปัญหา
เคยบอกน้องว่าเราเข้ามาทำงานนี้เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจมากและให้น้องทำงานได้ดีที่สุดค่ะอยากให้น้องทำอย่างนี้ค่ะคือเรายังไงก็เข้ามาทำงานที่หน่วยงานนี้เราดีแล้วที่ได้มาทำอย่างนี้ก็อยากให้น้องเนี่ยทำงานให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็มีภาคภูมิใจด้วยก็เลยบอกน้องเขา
ก็อยากขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยและ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความร่วมมือและเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน
ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา
ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป และ เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป